นี่ไก่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน นี่เมนูของเราในมื้อนี้ นี่ผักสดๆจาก ที่จริงมันอยู่หน้าโต๊ะแต่เมื่อคืนนี้ล่ะเห็นจับก็เลยจับมา <laughs> จับมากิน <laughs> ใส่ปลาแดกกับปลาแดกไทย <laughs> ปลาแดกคุณเพชรสหรัฐ
เอาเหรอ
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่ว่าโดยมานอนนี่ก็เป็นคืนที่น่าจะที่ที่สี่แล้วบ่จักมื้อนั้นแต่มื้อที่ห้าเนาะห้ามื้อสี่คืนคันสิว่าหรือว่าสี่มื้อสามคืนก็บ่มั่นใจเนาะอันนี้เนาะมื้อนี้แบบโดยก็มีแผนที่สิไปสวนแห่งหนึ่งเนาะที่อยู่โพนพิสัยโดยมีอ้ายเพิ่นสิไปส่งแล้วก็เพิ่นถามว่าสิไปจักโมงเราว่าประมาณกินข้าวแล้วแล้วก็อ้ายเพิ่นยังคาตัดหญ้าให้งัวอย่างต่างๆอยู่เนาะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวมันสิซักซ่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวตัวมื้อนี้สิมาลงมือเฮ็ดอาหารให้เอื้อยๆอ้ายๆเพิ่นกินว่าสิเป็นจั่งใดเนาะแล้วเพิ่นว่าโอเคซั่นก็ไปเบิ่งอยู่ตู้เย็นว่ามีหยังกินมีหยังเฮ็ดกินก็เฮ็ดไปแล้วก็ตัวที่มาเบิ่งเนาะเห็นไอ้โรดเราเอานี่ทุกคนเราเอาไก่นะทุกคนนี่เอาไก่มาไว้นอกคิดว่าเราน่าจะเฮ็ดปิ้งซีนบ่ตัวก็เลยว่าสิมาเฮ็ดปิ้งซีนเนาะแล้วก็เห็นเครื่องตำบักหุ่งทุกคนพอดีบังเอิญขนาดเห็นเครื่องตำบักหุ่งตู้เย็นเดียวมื้อนี้สิโซฝีมือในการตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งไก่แล้วก็บางทีสิเฮ็ดอันนี้นำเนาะเมนูปลากระป๋องเนาะที่ไปเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังแหน่ที่จริงก็น่าจะมีสามจานเนาะอาหารของเราในมื้อนี้ก็คือนี่แหละก่อนอื่นหมดเดี๋ยวตัวสิมาอืมแซ่นี้ก่อน อันนี้เอาไว้เฮ็ดโอเคอันนี้บ่ใส่บ่เอาเพราะว่าเฮาก็ตั้งใจว่าสิเฮ็ดเอาสามเมนูนี่ซะหลักๆเพราะว่าเฮ็ดไปหลายกว่านี้มันก็สิกินบ่หมดเดี๋ยวตัวที่มาคัดมันก่อนเนาะว่าสิเอาหยังแหน่สิเอาปีกนี่เอาจักสองสามปีกโอเคสามปีกหกปีกนี่ซะ <laughs> ไก่หกปีกแล้วก็เอาขาน้ำบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นค่อนข้างว่าเอาอาหารมาค่อนข้างว่าหลายเนาะโอเคเอาขาอีกเอาขาอีกสามเนาะให้กินขาคนละขาแล้วก็กินปีกคนละสองอันเนาะอันนี้ก็เหลือละเอาไปไว้คืน พาเบิ่งเด้อฝีมือของโต่ยมันสิเป็นยังไงโต่ยว่ามันต้องแบบว่า ว้าวทำไมอร่อยจัง <laughs> อันนี้เว้าไปซื่อๆนะทุกคนเนาะเดี๋ยวโต่ยสิมาลงมือก่อนก่อนอื่นเมื่อสิมาเฮ็ดปิ้งนี่เนาะทุกคนเนาะนี่ปิ้งไก่เขียงดีๆก็มีทุกคนแต่ว่าตัวซอกบ่เห็นว่ามันไปอยู่ไสแล้วมือก่อนนี่ยังเห็นอยู่ว่ามีอยู่แต่อันนี้มันแตกนะทุกคนเนาะแต่เครื่องน่าจะไอ้โรดน่าจะเป็นคนหุ่นแฮงเนาะทุกคนเนาะ <laughs> นี่เติมกระเทียมเอาเอาอันนี้มาใส่นิดนึงเนาะแม่นบ่ล่ะแม่นละพริกไทยพริกไทยดำคิดว่าน่าจะใส่บ่หลายปานนี้ก็ได้เพราะว่ามันน่าจะหอมในตัวหลายละพริกไทยดำนี่โอเคประมาณนี้เดี๋ยวสิมาทุบๆๆๆมุนๆๆเนาะอึ๊บนี่โอ้ใส่เข้าไปเลยกระเทียมใส่เข้าไปเลยเพิ่มชูรสให้กับชีวิตเอาน้ำตาลความหวานในชีวิตหลังจากนั้นก็บ่มีซีอิ๊วนะทุกคนเนาะเอาน้ำปลาใส่ออกก็ได้ปิ้งไก่น้ำปลานะทุกคนน้ำมันหอยนิดนึงโอเคหลังจากนั้นก็โคเล่โคเล่โคเล่เนาะนี่ทุกคนพร้อมอบเมื่อกี้เถียงกับอ้ายเพิ่นอยู่เฮ็ดอบว่าบ่สิปิ้งเฮ็ดอบว่าบ่สิปิ้งอยู่ <laughs> แป๊บเข้าไปโอ้ยสปาซอสเอ้ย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 เขายากแท้น่าจะได้ดีบ่อืมบีดเข้าไปเอาประมาณสามนาทีไปเนาะทุกคนเนาะวันนี้เราสิมาเริ่มเฮ็ดคั่วปลากระป๋องใส่กับไข่เนาะทุกคนเนาะนี่โอเคโอ้คอนออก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 เมาแต่เพจแนวอื่นนะทุกคนเนาะบ่ได้เบิ่งนี่ทุกคนไข่จากสวนสดๆจากสวนเลยอยากกินไข่กับเก็บกินเลย น้ำตาลนิดนึงสำเร็จเรียบร้อยไปเมนูที่หนึ่งเนาะเย้นี่เนาะทุกคนมาเข้าเมนูที่สองเมื่อกี้เราคิดว่าอ้ายเพิ่นกำลังเพิ่นนึ่งข้าวสุกแล้วแต่ไปเบิ่งว่าซั่นข้าวยังนายังมาอยู่ทุกคนไปเบิ่งอันนี้เอาตัวหาก็หนึ่งเนาะทุกคนนี่ข้าวเหนียวคิดว่าข้าเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วข้าวแต่ว่ามาเบิ่งข้าวเอ้ายังบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ตัวนี่วะ <laughs> เอาทุกคนบัดนี้ก็สิมาเริ่มตำแล้วเนาะตำเครื่องไว้ท่าจำซ้ำซาไข่มันไก่มันสิสุกเนาะผงนัวนิดนึงเอาน้ำตาลปึ๊บชีวิตขาดหวานไม่ได้ทุกคนเลยมันมืดล่ะโอเคแล้วก็กะปิรู้สึกว่ากะปิมันจะไม่มีนะให้ในที่สุดเขาก็ไปหากะปิได้แล้วนะทุกคนน้ำปลานิดนึงที่ขาดบ่ได้นะทุกคนปลาแดกโอเคพอละโอ้มีอันนี้ก็ดิมีปลาแดกไอเพชรสหรัฐพร้อมโอ้โหบ่ได้ลองซีมเลยเห็นซ่ากันไปเนาะ หวานทุกคน นี่ โอเคซ้ำซ้ายเดี๋ยวหนึ่งเข้าแล้วก็เลยจึงสิเอามาหุงลงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาใส่เลยแล้วมันสิคล้ายเครื่องเนาะ นี่ไก่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน พร้อมเสิร์ฟ เฮ้ยมาทุกคนเนาะนี่ มาเริ่มตำหุงเขาต่อ ร้อย เอ้ยโอเคได้แล้วแหละ แซ่บแล้ว นี่เมนูของเราในมื้อนี้ นี่ ผักสดๆจาก ที่จริงมันอยู่หน้าโต๊ะแต่เมื่อคืนนี้ล่ะเห็นจับก็เลยจับมา <laughs> จับมากิน
เสียหายหมดเลยเสียหายหมดเลย คุณก็บอกว่าผักสดก็ได้ก็สดอยู่
ก็สดอยู่สดตัดเมื่อคืนนี้
สดอยู่เมื่อวานนี้เออสดจากเมื่อคืนนี้
ตัดมาเมื่อคืนนี้เด้
อ่า
นี่จาก เอ้าลืมเอาซื้อกินที่เนาะ
garden three
การเด้นที่ เหี่ยงว่าลืมเอาซื้อ
โอ้ต้องปรับแล้วต้องไหมแล้วต้องไหมแล้วจำชื่อเฮาบ่ได้นี่จำชื่อสวนเฮาบ่ได้นี่
โอเค เอาซุย นี่ข้าวเหนียวทุกคนฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีหลีก็บ่ฮู้บ่เห็นอันวีข่อยรีวิวสู่อันใส่ใส่หอดข้าว <laughs> ข่อยบ่เห็นอันวี ซอกอันวีบ่เห็น
บ่ใส่
อันวีเป็นยังไง
มีว่ะ
อันวีเป็นยังไง ฮะ
ถาดบ่
ฮะแมน
ไอ้แม่ใส่เขา
ไอใส่ถาดแล้วก็ปิ้นไปปิ้นมาเนี่ยบอกอ๋อเออ
ถาดวีเข้า แมน ตั้งวีใส่หวดเหรอ
แม่
เก็ต
โอ้โห
อันนี้การ
อืม
ฉันกระถึกแล้วซั่นนะข่อยเฮ็ดถึกแล้ว
<laughs>
อันนี้คืออะไรแนะนำก่อน
อันนี้เหรอ
เชฟโต่ยเชฟโต่ยต้องแนะนำอันนี้นึง
กลัว
อืม
อันนี้คืออะไร
น่าจะแม่น
ไข่คั่วใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ ขั่วใส่อ่าปลากระป๋อง
อ๋อ ไม่มีชื่อเมนู
ขั่วไข่ใส่ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องขวดใส่ไข่
แม่น
มีสองเมนู ไข่กับปลากระป๋องกับปลากระป๋องใส่ไข่
อืม แม่นนะครับ
เลือกเอา
มากันไหนก็เอานั้น
อืม ก็โอเคนะอืมแปลกดีไม่เคยกินครั้งแรกในชีวิต
อันนี้ข่อยก็หักก็เห็นมือสวยซ่องอนาม เมียเกาะ ปลาปลาทูเมียฮะนะ <laughs> ข่อยก็เห็นเขาเห็นเขาเฮ็ดมือสวยนี่อยู่ติ๊กล็อกก็เลยว่าเอามาเฮ็ดต่อ
สรุป เราเป็นหมูลองยา
ก็เลยเอามาเฮ็ดต่อ อืม
สรุปเอ้ยต้องเรียกรถลงหมอมารอปะมาท่าปะ
อืมบ่ท่าบ่ท่า
หนึ่งหกหกเก้านี่
บ่ท่า หาประกันบ่เอาห้องหมอ
ไปก่อนเลย
อืมอืมอืม
ต้องเอาต้องเอาแต่ละเมนูไหม
อันนี้เดี๋ยว
ปิ้งไก่ผมยังไร <laughs> ซื้อปิ้งไก่
ปิ้งไก่ garden three
ปิ้งไก่ garden three จาก
เธอทำเหรอ
จากเซเว่น
เนาะ กับแมคโคร
อืม
อันนี้ดิอันนี้ดิกินไหม
อื ม
ต้องมีเลย จำเขา
นี่ก็ฝีมือเชฟโต่ยเชฟโต่ย
แมนแมนแมนมาเลย
ชิมชิม
รุ่นรุ่นต้องมารุ่นรุ่น <laughs> อย่าคิดดนเลยไหม
รสชาติแปลกๆหวาน
แปลกๆอ่ะ
หวาน
มา
หวานอ่ะ
เหมือน
มาจุรส
ถ้าเป็นถ้าเป็นไทยนะเราเราเข้าใจว่านี่คือตำไทยอ่ะ เราลองชิมดู
กินดาขับนะ
เหมือนตำไทยไหม
แล้วก็นะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นไปซื้อตามร้าน
อืม
รสชาตินี้เอ้ยว่ามันคือตำไทยอ่ะ
ตำไทยเนาะ
อืมคือเขาจะใส่ จะมีใส่ถั่วลิสงแล้วก็รสชาติจะออกหวานหวานหน่อยนึง
อ๋อ
อืม
ตำไทยสิเป็นตอนนี้เนาะ
อืม
ใส่ปลาแดกกับปลาแดกไทยเด้ <laughs> ปลาแดกคุณเพชรสหรัฐ
เอาเหรอ
นั่นเห็นอยู่หัน
อืม เดี๋ยวนี้เยอะเลย
แมน
ดาราทำปลาร้า
อันนั้นของอันนั้นดิ
อืม
ของไอ้มัมเด้
อืม
ก็เห็นอยู่
ยังไม่มาถึงหนองคาย
รสชาตินัวไม่กลัวใครนะแม่นบ่
นะ
ไม่เคยเห็น
ยังไม่เห็นมาขายที่หนองคาย
แต่มันมามามาขายขายโดนหน่อยนะ
อืม เพิ่นขายในยะโสนี่
<laughs> เออสงสัย
บ่ละมันขายทั่วประเทศแต่ว่ามันประเทศมันบ่ทันตีเพชรมา
ยังไม่มี dealer ที่หนองคายไง
อืม
ยังไม่มี dealer เอามาขาย ตัวแทนจำหน่าย
เพชรอาจจะขอ
หืม
ว่าร้านนะฮะร้านเราร้านนั้นเพชรอยู่นี่เลย
อ๋อ
เพชรอะไร
แม่นแน่เนาะ ที่จริงคือแล้วกระดาษเลย
เพชร เพชรอะไรใช่ปะเอ้ยขอเด้อพี่ น้องขายเดี๋ยวผมเอามา <laughs> พี่จะส่งมานะ
แต่ว่าเอ่อปลาแดกเพชรสหรัฐนี่อยู่ลาวหลายเด้อ
อืม
อยู่ลาวหลาย
อืม แต่ว่า
ก็บักหนึ่งตัวบักคนละเอียดน่ะยูทูบเบอร์น่ะ บักคือเกย์น่ะนะมันยังเกาะ
อืม
ส่งไปหลายหลายเด้ บางอย่างเกาะที่ที่รถมาถอยมือนะเต็มคันน่ะ
บ่ฮู้คือกัน
เออ
ไอ้แบบอิหยังอะ
อะไรแซบ แซบนัวหรืออะไรสักอย่างหรือปะชื่ออะ รถส่งรถแฟดรถเคอรี่อ่ะส่งไปลาวเยอะ
อืม
ปีเตอร์มารีวิวกินข้าวแซ่บๆนะทำยังไงนะ
บ่ฮู้คือกัน
คือยังก่อน คนละเอียดอะ
ๆที่ชอบกิน
ตำบักฮงอิหยังเนี่ยแบบ รีวิวของอย่างเขา
อืม
จำชื่อว่า
อืมจำชื่อไม่ได้
คิดว่ามันผู้นั้นแหละแล้วก็แล้ว
ทำไมคุณไม่ถ่ายคุณตอนเวลาคุณกิน
หืมให้คนอื่นก่อน
เราได้กินคำใหญ่ไปเลย
หืม
เราได้กินคำใหญ่ไป
อ๋อขากล้องเรากินคำใหญ่บ่ได้เอาแล้วแม่เป็นหยังสิกินก็ได้เค็มๆอยู่เนาะ
เอฟซีที่ตกใจ
<laughs>
อืมเคียมเคียมคำนี้คุ้นๆโอ้ไอเปิ้ลโดนแซวเนาะให้เคียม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 แปลว่าอะไร
จามจน
แบบทำ
เรียบร้อยไหม
ทำทาสุภาพเรียบร้อยประมาณนี้
อืม
กินแบบเรียบร้อยเรียบร้อยคันปิดกล้องกับอีกแนวหนึ่ง
<laughs> เคียมเคียมแหน่ดิ
<laughs> สลองตูบไหมหากว่ามานั่งมือแรกทุกคนเบิ่งไม้ยังเกี่ยวอยู่นี่อืม
หมอดกินมือของเราถูกความสูงก็มานั่งหมอดกินเนาะ
ฮะ
หมอดจอไปเลย
เนาะ
เหมือนไผ่อ่อน
เออ
ไม่อ่อนเนาะ
เออเดมมอดขนาดทาสีแล้วได้นี่
บอยู่
หึ
บอยู่ ไม่ได้อมยามันตัวเสืออมยา
ต้องได้อบแห้งก่อนเนาะนั่นบอก
อืม
นี่ทุกคนเกียงเตอะมีแต่อันนี้มันหลายเกินเขาอิ่มละ <laughs> ใส่ก็อิ่มพอได้เยอะเลยบัน
ไม่ค่อยแซ่บปานใดก็เลยเหลือเห็นไหม ไม่ค่อยแซ่บ
<laughs>
อันนี้อะไรคือคนลาวเรียกอะไรนะบักเลนเนาะ
มักเล่น
อืม
พี่พี่กับมักเล่นตัว
มะเขือเทศ
แม่นปะอ๋อแม่นละเนาะ
ไม่ค่อยแซ่บเห็นไหมเหลือจะเหลือแต่ซดฮอตน้ำ
<laughs> นี่นะทุกคนเนาะตัวเองไม่ได้มาเฮ็ดแต่งกินในมื้อนี้กะมาพากันถ่ายคลิปนำแล้วก็เฮ็ดมีอย่างหลายๆอย่างนำเนาะเดี๋ยวตัวไอ้วันแล้วก็ไอ้รถสิไปอย่างพ้นพิสัยเหรอ
พลพิสัย
โอ้โหข้ามจังหวัดอีกแล้วมื้อนี้นี่
ไม่อำหนองคายข้ามข้ามอำเภอ
เฮ้ย น้องคายให้กันวะข้ามอำเภออำเภออำเภอเริ่มเริ่มสับสนกับอำเภอกับจังหวัดแล้วนะทุกคนเนาะ <laughs> เดี๋ยวตอนหน้าอาจสิมีซองไอ้วันเด้อทุกคนเด้อซอง garden three เด้อเพราะว่าเราเคยเฮ็ดเฮ็ดคลิปแล้วแต่ก็เดี๋ยวบ่ได้คลิปลงคลิปด่วนแล้วหั่นนะแล้วเลยสิเฮ็ดคลิปว่าซ่านต้องถามเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อถ้าไปกดติดตามนำกันสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอิ่ม